ถ้าใช่เข้าไปในบ้าน ถ้าไม่ใช่จะไปไหนก็ไปเลยไปหาย แต่งตัวพิลึกพิกล
เฮ้ยเฮ้ย
ไงอะฮะเจอกันครั้งแรกคุยกันดีๆไม่ได้ไงจะหาเรื่องจะมีเรื่องมีราวตลอดเลยฮะ เป็นคนยังไง ไม่เอาแล้วนะ กูไม่อยากกลับบ้านที่ตรงนั้นนะ ไหนนู่นน่ะ ไหนอะคุกอะมึงคิดดูกูเรียกคุกว่าบ้านอะ
แสดงว่าติดหลายปีติดมากี่ปีอะพี่
โอ้หลายปียี่สิบปี
ยี่สิบปีคดีอะไรอะ
เอาร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งข้าวมันไก่ถอยไปจะเอาแผ่นเสื้อถอยไป
เห็นแล้วงงเลยครับ
มาแล้วยังเหรอฮะ อ้าวอ๋อสวัสดีครับนภัสนอนโอ้ยรูปร่างหล่อเหลาเอากัน
มันไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
อุ้ยไอเนี่ยแหละมันคนใช้
คนไทย
อ้าว
ไอ้แหลม
ไม่ไปตามมาวะเนี่ย
มึงมาตามใครมา
อ่ะไม่ใช่คุณนพไงล่ะ
มันใช่ที่ไหนเล่า
แล้วใครอ่ะ
คนไทย
กูถึงว่าแต่งตัวสะถุนอย่างนี้
ไปตามมาเร็วเดี๋ยวตามให้ใหม่
มาทำไมเนี่ยแล้วลูกกูไปไหนแล้ว
อ่านี่ไงใช่หรือเปล่าเฮ้ย
มึงอะใช่นวดลบ้างถ้าใช่เข้าไปไม่ใช่จะไปไหนก็ไปเลยไปมึงไปยืนขายครีมมึงก็ได้ไปนู่นน่ะ
ไอ้ครีมข้าวโพดกวนอะไรเนี่ยนะ
อย่ามาใช้แล้วกัน
ทันแล้วกูใช้สองกระปุกแล้ว
เหรอ
จ้ะ
เออไม่รอแล้วมาโดนนั่งไหนนะพี่แล้วแต่งแต่งตัวอะไรเนี่ย
ก่อน เฮ้ย
สีกางเกง
เอ้ย ไปยืนที่อื่นเห็นไหมเนี่ยเสื้อกูร่วงเนี่ย ไป โอ้โห จะให้มีเรื่องให้ได้นะมึงเนี่ยฮะ เสื้อกูไม่ใช่ตัวบาทสองบาทนะเว้ย
เท่าไหร่
สี่บาทไม่ไม่เอา
นั่งไหนพี่เร็วๆหน่อย
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นทหารไม่ทันเนี่ยแม่นะ จะมาทำไมก็ไม่รู้รบกวนคนอื่นเขาอะไรอะแม่ ผ้าอะไรเนี่ย
ผ้าปูนั่งไง
ผ้าปูนั่ง
นั่งบนบันผ้าเนี่ย
ต้องแหมต้องให้ปูผ้าให้นั่งด้วยนี่เอาผ้าไปซักก่อนไปก็บอกให้นั่งนี่ก็จบ เสียเวลาไหมเนี่ยไปครับแม่กลับยังไปเป็นทหารได้แล้ว
ไม่ได้คุยอะไรธุระเลยลูก
ก็แม่มาถึงก่อนนพดลพักหนึ่งแล้วนี่
เออเออ
อ้าวไหนบอกถึงปุ๊บกลับปั๊บไง
เอาแม่ยังไม่ได้คุยอะไร
ไปกลับเลย
เอ้ยมาแล้วยัง
มาแล้วค่ะ
เร็วสิแม่กลับเลย
ไอ้แหลมหันไปเห็นครับ คิดว่าคุณนก
เฮ้ย ลูกพี่มึงเรียกมาเฮ้ย
ก็ถึงปุ๊บกลับปั๊บไง
แต่แม่ยังไม่ได้คุยธุระเลย
นี่เห็นไหมแม่ก็ผิดสัญญากับ
คุณนบเรียกผมทำไมครับ คุณนบ
แม่ ปะอะไร
เรียกผมทำไมเนี่ย
ยังไม่ได้เรียกเลย
เนี่ยเนี่ยไม่ได้เรียกอะไรแล้วก็ฟังมือเรียกอยู่เนี่ย
อืมมือที่ไหนแล้ว นี่มันเท้าเนี่ยเห็นไหม
วันนิ้วทำไมสั้นจัง
เออตาต่ำจริง
อ่า
ไปเถอะครับแม่เร็ว ถึงปุ๊บกลับปั๊บไง
เอ้า แม่ยังไม่ได้คุย.